นี่ต้นอะไรครับเนี่ย Hollyhock แน่ๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ ต้นนี้คือ Hollyhock นะครับเพิ่งขึ้น นะเริ่มออกดอกแล้ว นะฮะ Hollyhock เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะสูงเป็นเมตรเลยครับ สวัสดีครับน้องตุ๊ก โอ้โห <laughs> ดึงอะไรออกครับโอ้โห pumpkin นี่มันตายๆนะครับ
เอาของดีออกไปซะละไอ้ของไม่ดีไม่ไป
<laughs> ครับ ครับปลูก pumpkin ไว้ นะฮะ Bob the Squirrel นะครับเขาก็เลยฝังเม็ด pumpkin ไว้ให้เราเต็มไปหมดเลยทีนี้ก็ขึ้นมันเองเลยทีนี้ นะฮะ คุณภรรยาก็ มาช่วยฮะดึง ใบไม้ที่มัน ไม่สมบูรณ์ออกนะฮะ ตอนนี้เริ่มมี พวก แมลงหวี่พวกเพลี้ยนะฮะโอ้ยโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวรับโทรศัพท์กันครับ มาเลยครับสวัสดีครับ วันนี้ได้หม้อ ตุ๋น นะฮะ นี่ จัดเต็มเลยครับ มีกุ้งนะครับมันแดงๆเลยนะครับ นะเปิดความร้อนสักหน่อย เพิ่มไปสัก200นะครับเทน้ำซุปลงไปแล้ว นะครับ ยังไม่พร้อมที่จะรับประทานโอ้โหแค่นี้ก็ หมอกควันฟ้าขึ้นเลย นะฮะเรามีเต้าหู้มีลูกชิ้นปลามีกุ้งนะครับ โอ้ เขี่ยลงไปเขี่ยลงไป นะฮะ อันนี้เป็นหม้อตุ๋นพิเศษเลยนะครับไม่เอี่ยมแกะกล่องเลยครับผม อันนี้มี2ระบบนะครับ อันนี้เป็นเสียบไฟฟ้านะครับผม หม้อนี้เป็นเครื่องเคลือบเทฟลอนนะครับ นะฮะมีไม้พายแล้วก็อันนี้สำหรับ ปิ้งย่างได้นะครับ ก็คือยกไอ้ตัวนี้ออกใช่ไหมฮะแล้วก็เอาตัวนี้วางแทนนะฮะก็จะ ข้างล่างจะเป็นแผ่นความร้อนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราอันนี้ทำเสร็จอะไรที่เป็นน้ำๆนี่ก็ใส่อันนี้แต่ถ้าเกิดเราจะทำเป็นพวกปิ้งย่างอบ เราใช้อันนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบว่า ช้อนพลาสติกมาให้
เย้ เดือดแล้วเย้
นะครับแวบเดียวเองครับอันนี้เราเปิดไฟค่อนข้างจะแรงนิดนึง
เดือดแล้ว
นะครับเร่งความร้อนไปที่ประมาณสัก200นะครับ200นะฮะ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับผม อันนี้ หม้อตุ๋นอย่างดีเลยนะครับผม ปิ้งย่างก็ได้นะฮะสะดวกว่องไวนะครับเมื่อกี้เร่งปุ๊บติดปั๊บโอ้โห นะฮะถ้าเกิดเราจะให้ อร่อยนะครับ เราก็ต้องหาฝามาครอบแต่นี้เดี๋ยวค่อยครอบครับผม เปิดให้ท่านผู้ชมดูอีกนิดนึง นะฮะกำลังชมอยู่ที่ช่อง Knox Thai Heart นะครับวันนี้มีของเล่นใหม่นะครับผม ก็นะฮะ นี่ครับของยี่ห้อไทเกอร์นะฮะ นี่ ฮะ ตุ๋นปิ้งย่างเอามานะครับผมเอาดูกัน เดือดปุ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 ดเลยโอ้ยไปหาถ้วยหาตะเกียบนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะฮะ พอผักเขาสลดแล้วก็จะได้รับประทานกัน1 นาทีผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเลยนะครับวันนี้ใช้ความร้อน นะฮะ200นะครับก็
เอานี่ใส่ไปไหม
เอาลวกไปสักอันก็ได้นะครับอันนี้เราจะใส่หมูใส่เนื้อ ก็ได้นะครับเราเตรียมหมูเตรียมเนื้อมาแล้วนะครับผม
กลัวมันไม่สุก
กินกันรวมมิตรไปเลยวันนี้ นะครับ เนื้อก็สดหมูก็สดนะครับหั่นกันสดๆเลยทำกันสดๆเลยครับวันนี้
ใส่หมูอย่างเดียวก่อน
ดูแลวน่ารับประทานเหมาะเลยนะครับสำหรับอากาศ หนาวๆนะครับใครที่อยู่ บนยอดเขาหรือว่าอยู่ต่างประเทศที่มีอากาศเย็นนะครับ เหมาะมากเลยครับพกอันนี้ไปด้วยนะครับผม น่ารับประทานที่สุดเลยนะครับ
ปิดฝาก่อน
ปิดฝาโอ้โห นี่ฮะเป็นฝา พิเศษเลย นะฮะอันนี้ผมพยายามจะเลื่อนนะฮะเลื่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีขาตั้ง ที่เป็นยางพิเศษนะฮะ ใช้ลากไป นะครับโอ้หล่นลงไปแล้ว อุ้ยเห็นอาหารแล้วก็น่าทานที่สุดเลยครับมีทุกอย่างเลยอยากกินอยากกินหิวหรือยังครับมาทานข้าวด้วยกันครับขอบคุณแล้วเจอกันครับ